สวัสดีครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้พาไปชมผลการแข่งขันของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคลิปนี้มีให้ชมกันทั้งหมด 2 คู่เป็นคู่ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ คู่แรกนิวคาสเซิลพบกับเชลซี ส่วนอีกคู่หนึ่งแมนซิตี้รับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับ มาดูกันที่ 11 ตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมครับนิวคาสเซิลมาในระบบ 5-4-1 ผู้เล่นประกอบไปด้วย คาดาโลผู้รักษาประตู มานกินโย เอมิลคาร์ฟ เจมันลัสเซล เคียแลนคาร์ก แมตต์ลิชชี่ แม็กซิแมง ไอแซคไฮเดน ชอนลองสตาฟ ไลอันเฟเซอร์ และคาร์ลัมวินสัน ขณะที่เชลซีมาในระบบ 3-4-2-1 เอดูอาร์เมนดี้เป็นผู้รักษาประตู อันเดส คิสเตนเซน เตียโกซินวา อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ ลิสเจม จอร์จินโย เอ็นโกโลกองเต้ เบนซิตเวล ฮาคิมซีเยก คาลัมฮัสสันโอดอย และไคฮาแวก เริ่มเกมมาเชลซีได้โอกาสทักทายจากลูกนี้ผันเข้าไปครับจากซีเยกแต่ว่า โอ้มีธงล้ำหน้าขึ้นมาครับเจ้าตัวก็เสียดายครับ โอ้โหดอกแรกก็ทักทายไปก่อนครับแต่ยืนในตำแหน่งล้ำหน้าปั่นซ้ายโค้งๆเข้าประตูไปแต่ไม่ได้ประตูครับ เกมยังเป็นของเชลซีครับลูกนี้ซีเยกข้ามคานไปโอ้โหแปรข้ามคานไปอย่างเหลือเชื่อครับ โอ้เชลซียังบุกอย่างต่อเนื่องครับบอลมาจากลิสเจมแล้วเลยไปถึงซีเยกแต่ว่าแปรข้ามคานลูกนี้น่าผิดหวังจริงๆครับโอ้โหข้ามไปได้ยังไง ครึ่งหลังครับเชลซียังคงครองเกมบุกได้มากกว่าแล้วมาดูจังหวะนี้ครับซีเยกปั่นไปเอาชนเสาครับโอ้โห วันอะไรของเขาครับเนี่ยยิงไปตั้งหลายดอกแต่ว่ายังไม่เข้าเลยพอบอลจะเข้าก็ดันไปชนเสาอีกครับดูครับโอ้โหเหลือเชื่อจริงๆลูกนี้พลิกบอลกลับมาแล้วก็กดด้วยซ้ายครับบอลไปฉลับแต่ว่าไปชนเสา แล้วมาดูจังหวะนี้ครับบอลมาจากโอดอยทางกราบซ้ายเปิดไปที่หน้าประตูเลยไปถึงลิสเจมเอาบอลลงแล้วก็กดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหนาทีที่ 65 เชลซีเอาจนได้ครับออกนำ1-0 จากลิสเจมครับ กองหน้ายิงไม่ได้กองหลังยิงให้ดูครับลูกนี้กดด้วยซ้ายเน้นๆครับบอลเสยตะข่ายเรียบร้อยเลยครับ แล้วเชลซียังไม่หยุดง่ายๆครับจังหวะนี้ลิสเจมล็อกกลับมาจ่ายให้ลอฟตัสชีกดด้วยขวาแต่ว่าบอลติดบล็อกครับลิสเจมซ้ำเข้าไปครับโอ้โหยิงมันอะไรขนาดนี้ครับกดด้วยขวาครับลูกแรกกดด้วยซ้ายลูก2กดด้วยขวานี่คือลูกยิงจากกองหลังแบ็คขวานะครับยิงสนั่นจริงๆครับ โอ้โหอะไรจะมันขนาดนี้ครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับคายฮาแวกหลุดเข้าเขตโทษแล้วเอาโดนเสียบล้มลงในเขตโทษผู้ตัดสินว่ายังไงครับชี้เป็นจุดโทษทันทีครับ โอ้จังหวะนี้ไม่ต้องปฏิเสธอะไรเลยครับดูครับ เน้นๆโดนเสียบล้มลงแล้วก็ผู้ตัดสินเช็ค VAR แล้วก็ให้เป็นจุดโทษครับ จอร์จินโญ่รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่เหลือครับ เชลซีขึ้นนำ3-0 แล้วก็จบด้วยสกอร์นี้ครับเชลซีบุกมาถล่มนิวคาสเซิลไป3-0 รั้งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นครับ โอ้โหต้องชื่นชมฟอร์มของเชลซีจริงๆครับช่วงนี้ แล้วมาดูเกมอีกคู่ครับแมนซิตี้พบกับคริสตัลพาเลซจังหวะนี้พาเลซตัดบอลได้แล้วก็จ่ายมาให้ซาฮาแปเข้าไปเอาไม่เหลือครับคริสตัลพาเลซออกนำ1-0ตั้งแต่นาทีที่ 6 จากวินฟรีดซาฮาครับ โอ้โห จังหวะนี้ความผิดพลาดของลาป็อกทำบอลเสียแล้วก็โดนกาลาเกอร์ตัดมาได้ก่อนจะจ่ายให้ซาฮาแล้วซาฮาก็แปเล่นทางครับบอลหนีมือผู้รักษาประตูดูครับบอลไม่แรงครับแต่ว่าหนีมือผู้รักษาประตูเข้าประตูไปครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับเกมสวนกลับของคริสตัลพาเลซบอลอยู่ที่ซาฮาว่ายังไงซาฮาล็อกไปล็อกมาเอาครึ่งบอลยังไม่จ่ายครับจ่ายมาแล้วก็บอลเลยไปถึงกาลาเกอร์เอาซัดเข้าไปเอาเรียบร้อยครับคริสตัลพาเลซออกนำ2-0ในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 88 แล้วครับแล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ครับคริสตัลพาเลซบุกมาชนะแมนซิตี้ไป2-0ครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ TrueID